สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love ครับผมอ่า
โอ้โห น่าจะเป็นหนังรักหนังชีวิต <laughs> มันดูมีความแบบรักที่ยาวนานและอยู่คงตลอดไป
เออ
ประเด็นคือว่าไปดูโปสเตอร์หนังมา เฮ้ย นักแสดงที่เรารู้จักทั้งนั้นเลย
อ่า
นำแสดงโดยพี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ประกบเจ้าแม่แห่งวงการพรมแดง <laughs> พี่ชมพู่เออ
เอ
แล้วก็คนสุดท้ายของเรานะคะ น้องรีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองหรือน้องเบ
คนนี้ก็คือตัวท็อปในพศนี้เลย
ตอนนี้เลย
ใช่นะครับอ่ะเราไปดูตัวอย่างกันเลยไหม
ค่ะ let's go
เคยเห็นคนรักกันจนเกลียดไหม
อ้าว
ปีนี้จะมามุกไหนอีก พ่อต้องเล่นมุกลดความแล้วนะ
ซันนี่เป็นพ่อ อุ้ยเค้ก
คนไข้สมองได้รับความกระทบกระเทือน
เกลือไม่ได้ผลกับน้ำมนต์แหละ
เอ้า
พ่อมึงก็พื้นดวงแข็งเหมือนกันเนาะ
พี่ผมแบบ
ยังกับรู้เลยว่าแม่มึงจะทิ้งไอดอลอะ
ฉันมันใคร
ความจำเสื่อมเหรอ
มันกุ้ง อร่อยมาก แต่พี่ทานไม่ได้นะ คอเลสเตอรอลมันสูง หมอห้ามไว้
บอกแม่ไปให้เบาๆมือพ่อกันหน่อยได้ปะ
เพราะว่าพ่อย้อนเวลาได้จากการถ่ายรูป
อุ้ยเหรอ
คือพ่อสามารถกลับเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ของรูปนั้นได้
เฮ้ย เอ้า
เริ่มจากรูปนี้เลยแล้วกัน
เราทำบ้าอะไรกันนะ
ต้องทำให้เหมือนกันลูก
พลังพิเศษกูคือเกิดมาเพื่อ support ชีวิตเพื่อนให้ชิบหาย ผมนักรบชนะรัตน์หุ้นบริษัทยังอยู่ครบนะครับ
รวมถึง member ที่เดอะเปียโนด้วย
เราเรียนเปียโนกันด้วยเหรอ
เป็นผับอาบนวดนี่เหรอ
Morning
อ๋อล้อเลียนโฆษณาเดนทิสเต้
เราหลอกกินมันหรือเปล่าวะ
ขัดขืนนิดหน่อยแป๊บเดียวก็ flow
เป็นชู้กับผัวเหรอ
อ่าจะจะเลิกกันแล้ว พอได้มาช่วยเขาย้อน
อุ้ย
เราต้องดีใจที่พ่อแม่กลับมาดีกันเหรอวะ
มันก็เหมือนให้โอกาสคนคนหนึ่งเลยนะ
อุ้ย
สติกับเมตตาเขาชวนพ่อกับแม่ถ่ายรูป
ก็รูปนี้ไง
เพราะเวลาที่เราบอกอะไรกันตรงๆอะอย่างน้อยมันก็ยังเหลือความไว้ใจ
มีความแบบ
เรามาช่วยกันแก้เนาะ
เจ็บอะไรเราเฮียกูอะไรวะ
ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเค ว้าว
อ๋ออ๋อผู้กำกับเนื้อคู่ประตูถัดไปกับเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครเหรอ
อุ้ย โอ้
หนังรักที่ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับทุกคน
โอ้ my god เออเออเออ
อุ้ย ความรู้สึกแรกของของซีอ่ะคือซีรู้สึกว่ามันแบบมันทัชเหมือนกันนะมันมันมันมีความแบบหรือว่าเราอายุมากขึ้นวะเราเลยรู้สึกแบบอุ้ยเราเราเราว่าหนังมันมีกลิ่นความหวนรำลึกอะหรือว่ามีกลิ่นอะไรบางอย่างที่เราเราลืมสิ่งสิ่งนั้นไปอะไรเงี้ยบางทีเราลืมไปว่าตอนแรกๆเรารักกันมันเป็นยังไงพอมันมีอะไรมากมายเราก็ลืมไปแล้วว่าความรักของเราอ่ะมันเป็นยังไงเหมือนรักเรามันมันจางหายไปแต่ว่าพอเราได้ย้อนกลับไป
อืม อืม ฉันเข้าใจที่เธอพูด อือฮึ
บางทีแล้วมันทำให้เราได้หวนรำลึกถึงมันก็เหมือนกับรูปถ่ายที่มันเป็นแบบที่มันฟีดเก็บเอาไว้ว่าในนะ moment moment นั้นอะเราเคยมีความสุขกับความรักของเราอย่างไรแต่ปัจจุบันความรู้สึกนั้นอาจจะหายไปเลยก็ได้อะไรแบบเนี้ย
อืมชอบความที่แบบว่า <laughs> มันมันสามารถย้อนกลับไปได้แล้วแบบแล้วเราก็สามารถจำ moment นั้นได้อะ
กลับไปหวนรำลึกอะ
อืม
Long Live Love อะเข้าใจชื่อหนังแล้วก็คือแบบความรักของเรามันยาวนานมากเลยนะเออกว่าเราจะแบบมารักกันได้มันเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยมันมีคอนเทนต์เรื่องของลูกด้วยนะลูกลูกผู้หญิงที่พ่อแม่ทะเลาะกันแล้วก็เหมือนกับต้องอยู่กับน้าไหมพี่บอมแปมหรือเป็นลุงหรือเป็นอะไรแบบเนี้ยที่เป็น
อืม
แอล จี บี ที คิวอะไรเงี้ยเออแล้วแบบต้องเลี้ยงลูกแทนอะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามันมีเยอะมากเลยนะทุกวันนี้ที่พ่อแม่แบบมีปัญหากันหรือว่าเลิกลากันไปแต่ว่าเขาหยิบจับคอนเทนต์
อืม
แอล จี บี ที คิว เข้ามาอะไรเงี้ยเออน่าสนใจอืม
อุ๊ยเรื่องนี้ก็น่าสนุกเพราะว่าแฟนเราอ่ะอดีตแฟนเราความจำเสื่อมพอได้ย้อนกลับไปจะกลายเป็นว่าจะช่วยให้เขาจำได้หรือจะจำไม่ได้ดีเพราะเราจะต้องเลิกกับเขา
เออ อ่า อ่า
<laughs> เรื่องที่เขาทำแบบไม่ดีอะไรกับเราอะไรเงี้ย
มีความแฟนตาซีตอนแรกคิดว่าเป็นหนังแบบหนังธรรมดาหนังรักกรุบกริบ
นะ Long Live Love
โอ้ ขอดูอีกรอบได้ไหมขอดูอีกรอบได้ไหม
อืม
ดูมีความน่าสนใจมากเลยอ่ะอ่ะเปิดมาซีนแรกก็เป็นพระเอกกับนางเอกเม
สันติ
สันติกับเมตาเหรอเมเมตาอ๋อเมตากับสันติ
เมตตา อีดชื่อ
เอออ่ะเปิดมาเป็นแบบ feel แบบรูปตอนที่รักกันแรกๆไหมเออแบบเป็นรูปที่ถ่ายกันรักกันแรกๆเออแปรงฟันเขามีกันไอ้นี่นี่อ่ะ
อืม แปรง แปรงฟัน
Easter egg
เมื่อกี้
พี่น็อตกับพี่ชมพู่เดนทิสเต้ที่ตื่นเช้ามาแล้วแบบ <gasps> อย่างเงี้ย
Morning
เคยเห็นคนรักกันจนเกลียดไหม
อันนี้อุบัติเหตุ
อุ้ยแสดงว่าในอุบัติเหตุรถชนหรือว่าอะไรอันนั้นอะหรือเขาย้ายบ้านหนีเลิกกันแล้วก็แบบว่าออกมาแล้วแบบว่ารถชนก็ของกระจัดกระจายก็คือแบบมีรูปภาพที่เก็บเอาไว้ก็กระจายออกมาด้วยอะไรแบบเนี้ยอันนี้มีรูปบ้านเยอะมากเลยอะบ้านกับคอนโดเยอะมากหรือว่ามันเป็นรูปในช่วงที่เขากำลังหาที่อยู่อยู่ด้วยกันจะย้ายไปสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรแบบเนี้ย
ปีนี้จะมามุกไหนอีก
ตัวพี่สันติน่าจะมีลูก แล้วแม่น่าจะไม่ให้เจอลูกปะปีนี้จะมามุกไหนหรือว่าจะปีนี้จะมาง้อแม่มุกไหนหรือว่าจริงๆแล้วอะพี่สันติอะเขาไม่เคยเลิกงอวะหมายถึงว่างอแม่ตลอดอยากจะกลับไปคืนดีตลอด
อ๋อคือเปิดมาคือเลิกกันแล้ว
อืมเลิกกันเลย
อ๋อ
แล้วก็แบบง้อตลอดเราไม่เคยจำได้ว่าอาจจะมีเรื่องเลิกกันจนแบบอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เตรียมกับลูกตลอดว่าเออปีนี้เราจะพูดกันเรื่องอะไรดีให้กลับมาเจอกันได้ในวันสำคัญหรือวันเกิดหรือว่าอะไรเงี้ย
หรือไม่เคยมาหรือเปล่า
น่าจะเป็นวันเกิดอะไรนะเธอ
หรือเขาแบบไม่เคยมาเพราะเขาใช้คำว่ามุกปีนี้จะมามุกไหน
อ่าหรือปีนี้จะขอแบบขอตัวไม่มาอีกแล้ว
ลูกกับปงเหมือนเหมือนเดาเออปีนี้จะมามุกไหน พูดมา
จะอ้างอะไรอีกใช่ไหม
ใช่ไหม
เออ
พ่อต้องเล่นมุกลดความแล้วนะ
อีกดอกความจริง
คนไข้สมองได้รับความกระทบกระเทือน
ปากลูกสมพร
ก็น้ำมนต์แหละ
พ่อมึงก็พื้นดวงแข็งเหมือนกันเนาะยังกับรู้เลยว่าแม่มึงจะทิ้งไอดอลอะ
ฉันเป็นใคร
ใคร
จำไม่ได้แล้วความจำเสื่อม
มันกุ้งอร่อยมากแต่พี่ทานไม่ได้นะคอเลสเตอรอลมันสูงหมอห้ามไว้
บอกแม่แกให้เบาๆมือพ่อกันหน่อยได้ปะ
อุ้ย
เพราะว่าพ่อย้อนเวลาได้จากการถ่ายรูปคือพ่อสามารถกลับเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ของรูปนั้นได้
ชอบดนตรี
แล้วคือย้อนมาเป็นแบบเจอตัวเองเลย
เริ่มจากรูปนี้เลยแล้วกัน
แต่เราต้องทำเหตุการณ์ให้เหมือนถึงจะไปได้
ว่าอะไรอยู่เนี่ย
เป็นเด็กเป็นเด็ก
อ๋อนี่คืออ๋อ
พลังพิเศษกูคือเกิดมาเพื่อ support ชีวิตเพื่อนให้ชิบหาย
พลังวิเศษคือเกิดมาทำให้เพื่อนชีวิตชิบหาย
ครบชนะรัก หุ้นบริษัทยังอยู่ครบนะครับ
รวมถึง member ที่เดอะเปียโนด้วย
เอา
เราเรียนเปียโนกันด้วยเหรอ
เรื่องรักกระท่อนกระแท่นจากคนเคยมีรักกลายเป็นคนตกหลุมรัก
แบบนี้เท่ากับเราหลอกกินมันหรือเปล่าวะ
ขัดขืนนิดหน่อยแป๊บเดียวก็โฟลว์
เป็นชู้กับผัวเหรอ
ยิ้มที่ดูสดใสกับหัวใจที่อ่อนหวาน
เคมี
เราต้องดีใจที่พ่อแม่กลับมาดีกันเหรอวะ
มันก็เหมือนได้ให้โอกาสคนคนหนึ่งเลยนะ
นี่ลูกก็มีความรักนะเนี่ยรักครั้งแรกของลูกมาปรึกษาเอาคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดีใจที่พ่อแม่กลับมาดีกันเหรอวะ
มันก็เหมือนได้ให้โอกาสคนคนหนึ่งเลยนะ
สติกับเมตตาเขาชวนพ่อกับแม่ถ่ายรูป
ก็รูปนี้ไง
เออแต่เบรกหน้าใครฉันนี่
จริงมากอ๋อแสดงว่าเขาจะเดินทางไปที่สถานที่ที่เขาเคยไปเที่ยวด้วยกันทั้งครอบครัวคือบนเนี่ยเขตอนุรักษ์หาดแหลมสนโอ้คืออันนี้คือรูปเก่ามากเลยถูกไหมแล้วคือเราต้องเอาทุกคนตรงเนี้ยไปยืนให้หมดแสดงว่ามันอาจจะมีเรื่องวุ่นวายคือต้องไปตามหาคนพวกเนี้ยเพื่อมาถ่ายรูปนี้แล้วพอถ่ายเสร็จแล้วเขาจะได้ย้อนกลับไปในตอนนั้น
โอ้มีหลายรูปมาก
นะ
สติกับเมตตาเขาชวนพ่อกับแม่ถ่ายรูป
ก็รูปนี้ไง
ฉันรู้แล้วเธอเพราะว่า
นี่เป็นแต่งเพลงให้นะเป็นเนื้อเพลง
มึงจำอ่าลองคิดตัวแทนเป็นตัวเองว่าจำอะไรไม่ได้เลยแล้วเห็นภาพตัวเองอ่ะ อันนี้คืออะไรหรอทำอะไรกันอันเนี้ยทำไมถึงถึงมาหยุดเป็นรูปนี้อะไรเงี้ย
เออ
ก็คงแบบอยากย้อนอยากย้อน
แล้วพ่อก็เลยชวนว่าให้ไปถ่ายถ่ายตรงนี้เราจะได้กลับไปดูเพราะว่าพอเราถ่ายไปเราจะรู้ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราย้อนไปอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรได้ใช่ปะเราแค่ได้ย้อนกลับไปดู
อืม <laughs> ใช่
อ๋อเหมือนเราเข้าไปในรูป
อืม
ใช่ไหม
ใช่
จากที่ดูอ่ะ
ประเด็นมันมีความก้ำกึ่งเพราะว่าไอตัวคนที่อยู่ในรูปอะบางบางทีมันก็อาจจะอยากลืมหรือเปล่า
แล้วบางทีเราก็จำไม่ได้ด้วยว่าเหตุการณ์ตรงนั้นอะมันดีหรือไม่ดี
ถูก
แบบเมื่อกี้ตอนถ่ายรูปบนอนุรักษ์นั้นอะหน้าทุกคนก็ดูบึ้งดูไม่ได้อยากถ่ายรูปนะ แต่ทำไมพ่อถึงบอกว่าเอ้ยไปแบบนี้กัน
แค่ไหน เออ
เออแต่ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันอะ ก็อาจจะจำไม่ได้แล้วนะว่าวันนั้นอะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเหมือนเราได้ย้อนกลับไปอุ้ยขนลุกนะนี่ขนลุกเลยเพราะว่าแค่แค่แค่แบบแค่คอนเซปต์เรื่องอะมันก็ขนลุกแล้วเพราะว่า
อืม
เราไม่รู้เลยว่าภาพเราในอดีตตอนนั้นอะประสบการณ์ร่วมของแต่ละคนมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างแล้วมันจะอุ้ย
แล้วบางคนอะอยู่หรือเปล่า
เฮ้
หรือว่าเลิกคบกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ย หรือตายไปแล้วหรือเปล่าใช่ไหม
นั่นน่ะสิเออนั่นแหละ
อุ้ยคนน่าสนใจ
มันมีเรื่องให้แบบคิดมากมากกว่า
เออมันมันสามารถแตกไอเดียได้เป็นร้อยล้านแบบเลยไม่รู้ว่าเขาจะเอาแบบซิปไหนเข้ามาเล่าให้เราฟังอ่ะ
ใช่ น่าสนใจน่าสนใจ
เออ
ดูกับโอ้โหลูก
นี่โอ้แล้วมีรูปเยอะมาก
ลูกสาวตัวเอง
สติกับเมตตาเขาชวนพ่อกับแม่ถ่ายรูป
เอาตอนแรก ซื้อพี่ซันนี่ขับรถ <laughs> พี่ปอมแปม
นี่ไปนี้ โอ้ยอันนี้เหมือนแตกเลิกกัน
อุ้ยแตก
เหมือนเลิกกัน
อืม
โอ้โห ชุดไทย
ลูกยังเด็กอยู่เลย
ลูกยังเล็กอยู่เลย
อันนี้น่าจะคุณย่าคุณแม่
คุณย่า แต่ว่าอาจจะมีแบบได้ย้อนกลับไปเห็นแม่ตัวเองครั้งหนึ่งก็ได้นะตอนนี้แม่อาจจะไม่อยู่แล้วเมื่อก่อนแม่อาจจะเป็นคนแบบคอยแบบให้คำปรึกษาเราตลอดเรื่องความรักอะไรแบบเนี้ยแต่พอแม่ไม่อยู่เราก็ได้กลับไปเจอแม่อีกครั้งหนึ่งในวันนั้นแม่อาจจะเคยพูดอะไรกับเราที่เราจำไม่ได้ไปแล้วในบางประโยคอะเข้าใจคือว่า
อืม เศร้าแล้วเศร้ารอ
โอ้ยฉันร้องไห้
Happy Father Day ปีสองพันเก้า
โอ้ตายแล้วขนลุกอะนะ
แต่เกลียดตรงก่อนย้อนลูกเล่นอะถ้าสมมติเป็นรูปเด็กอะ <laughs> ก็ต้อง
เออ
ทำให้ตัวเองเป็นเด็ก
อันนี้น่าจะเป็นลูกงานโรงเรียน
โอ้
โอ้โหร้านข้าวต้ม
โอ้โห
feel เหมือนร้านข้าวต้มแสงชัยอะที่แบบแปะรูป
เอานะ
แปะรูปดาราแล้วถ่ายแปะไว้ข้างผนังอะ feel feel นั้นน่ะแม่
จะพลอยหอวังมาเล่นเรื่องนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ ปังนี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่ง เป็นทิ้งรูป
เพราะเวลาที่เราบอกอะไรกันตรงๆอ่ะ
รูปถ่าย
อย่างน้อยมันก็ยังเหลือความไว้ใจ
ตรงๆเรื่องความไว้ใจ
เรามาช่วยกันแก้เนาะ
หุยเนี่ยตอนเด็ก
นี่ตอนย้อนที่ไปตอนเด็กแน่เลย
อืม
เรามาช่วยกันแก้เนาะ
โอ้โหนี่น่าจะเป็นงานโรงเรียนลูกอะเขาดูไม่ค่อยมีเวลานะฉันว่าอาจจะเป็นในไม่กี่ครั้งที่เขาได้ไปงานโรงเรียนลูกในวันสำคัญของลูกอะคืองานโรงเรียนเมื่อก่อนมันสำคัญมากเลยนะสำหรับเด็กอะถ้าพ่อแม่ไม่มาแล้วแบบ
มันบาเวนะ
เออมันว้าเหวมากมันแบบเต้นให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่คือแบบเขาได้ไปวันนั้นอาจจะเป็นแบบในในไม่กี่ครั้งที่เขาได้ไป
หรือ หรือว่าในทางชีวิตเขาไม่เคยได้ไปน่าสนใจนะน่าดูแหละแม่ง
มันร้อยแบบมันร้อยแปด multiverse อะหนังมันแบบ
หนังว่าแหวกมาขนาดนั้นอืมถูก
เดาตอนจบไม่ได้ดีกว่ามันหนังมันเดาตอนจบยาก
พี่มุกกำกับอีก
อย่าทิ้งกูไปอย่างเงี้ยเหรอ
ทุกๆวันจน
อะไรเล่าเฮียพูดอะไรวะ
แต่เราเคยรักกันนะ
อ๋อนี่จะถ่าย อ๋อ
หรือว่าเขาถ่ายเองแบบรูปพรีเวดดิ้งอ่ะถ่ายกันเองไม่ได้ให้ใครถ่ายให้แล้วก็ย้อนกลับไปในวันที่เราแบบอยู่กันแค่สองคนเราถ่ายกันเองอ่ะ คนลุก
ฮามา
ภาพยนตร์ฮามาก
<laughs> ฮามา
ฮาดราม่า ต้องไปดูในโรงเนาะหนังแบบนี้เนาะ
อืม คิดถึงการกลับมาของพี่มุกอ่า
โอ้สปอนเซอร์เยอะมากอ่า
โอ้ พี่มุกกับพี่ซันนี่เนาะคิดถึงแฟนคลับเนื้อ้คู่
เย ดีใจมากนะครับก็อยากให้ทุกคนไปดูในโรงภาพยนตร์กันนะกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Long Live Love นะครับยี่สิบเก้ามิถุนายน
อ่าสิ้นเดือนนี้จองตั๋วได้เลย
อ่า ดู trailer แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่าแบบเอ้ยเป็นยังไงบ้างเราเราเราอุ่นใจเรารู้สึกว่า
อืม
มันมีความหน่วงๆแล้วก็มีความน้ำตาแน่นอนอ่ะอืม
น่าจะได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้แหละ
ใช่จริงๆนะเรารู้สึกว่าบางทีเราเราคิดว่ามันคือย้อนเวลาเพื่อกลับไปแก้ไขแต่จริงๆไม่ได้ย้อนกลับไปแก้ไขเรากลับไปแก้ไขไม่ได้แค่เราย้อนกลับไปอยู่ในอดีตเพื่อรับรู้ความรู้สึกตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งอะว่าเราเคยรู้สึกอะไรแบบนั้นอะมันเป็นยังไงมันเป็นอีกหนึ่ง
เนาะ
section ของการย้อนเวลาที่เราว่าดีนะเพราะว่าทุกๆครั้งอะเวลาเราเห็นรูปถ่ายต่อให้แบบใกล้ๆอย่างเงี้ยอะมหาลัยอย่างเงี้ยเราก็จะคิดแล้วว่าเอ้ยในในตอนนั้นอะกูทำอะไรอยู่วะกูมีความสุขกับมึงเหรอวะกูเคยสนิทกับมึงนี่ทำไมตอนนี้มึงไม่ได้อยู่ในชีวิตกูแล้วหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
ถูก อืม
มันก็จะมี section อะไรแบบนี้เกิดขึ้นเออ
แล้วทำไมเราลืมมันมันน่าเสียดายมากนะ
ความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นยังไงทำไมเราถึงไปทำอะไรแบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้นรูปถ่ายมันคือมัน
เออ
keep the memory เราเอาไว้อะเออน่าสนใจ
เนาะ
มากๆโอเคไปแล้วครับทุกคน
น่าดูน่าดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย
บาย
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ